ช่วงที่ 2 ของรายการบันทึกสถานการณ์ครับ ติดตามการเมืองกันต่อนะครับ มาดูสถานการณ์การเมืองเศรษฐกิจหลัง คุณแพทองธารชินวัตรพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับ การเมืองหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเศรษฐกิจหลังจากนี้นโยบายอะไรต่างๆ จะเดินหน้าได้หรือไม่นะครับ พูดคุยในประเด็นนี้กันครับกับรองศาสตราจารย์ดรสมชายภคภาสน์วิวัฒน์นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองครับ ตอนนี้อาจารย์อยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีนะครับ
ครับอาจารย์ครับหลังจากคุณแพทองธารครับพ้นเก้าอี้นายกจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงครับสถานการณ์อาจารย์มองแบบไหนบ้างครับ
ฉากทัศน์ที่1กับ2เนี่ย คงหมายความว่าไม่พรรคภูมิใจไทยหรือเพื่อไทยเนี่ย รวมกับทางด้านของประชาชน ซึ่งอาจจะรวมกันในลักษณะที่ประชาชนอาจจะไม่เข้ารวมรัฐบาลแต่สนับสนุน นะครับแต่ว่าใครจะได้หรือไม่นั่นขึ้นอยู่กับว่า ทั้งสองเนี่ยนะครับ พรรคเนี่ยเพื่อไทยภูมิใจไทยเนี่ยนะฮะ สร้างความมั่นใจให้กับทางด้านของประชาชนเพราะว่าประชาชนกำหนดเงื่อนไขไว้ว่า ถ้าจะสนับสนุนนะฮะคือ4 เดือนแล้วก็ยุบสภาเสร็จแล้วก็จะมีการทำประชามติให้มีการเลือกอะไรครับแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
ครับ
จัดตั้งสสรซึ่งในอดีตเราจะเห็นได้ว่าทางด้านของเพื่อไทยกับทางด้านนี้เพื่อไทยทางด้านของประชาชนก็มีรู้ความรู้สึกถูกเบี้ยวนะครับแต่ทางด้านภูมิใจไทยในอดีตเขาก็ปีนเกลียวกันฮะเพราะ
ครับ
ลักษณะแนวคิดหรือนโยบายเนี่ยค่อนข้างจะสวนทางกันเพราะฉะนั้นทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีส่วนที่เรียกว่าที่ทำให้ประชาชนเนี่ยชักไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาต้องการแน่ใจว่าจะ มีหลักประกันแน่นอนแต่จริงๆในทางการเมืองอะไรคือหลักประกันมันเบี้ยวได้ตลอดเวลา
อืม
นะครับมันไม่เหมือนกฎหมายต่อให้กฎหมายก็ยังมีการเบี้ยวกฎหมายได้เลยนะแต่อย่างนี้ทั้งหมดขึ้นอยู่กับว่าเขาเชื่อใจอะไร
ครับ
สองถ้าเกิดไม่แน่ใจเลยทั้งหมดฉากทัศน์ที่3นะฮะ ก็คงจะนำไปสู่เรื่องการยุบสภา นะครับแต่อาจจะมีคนบอกเฮ้ยฉากทัศน์เป็นไปได้ไหมรวมกันเลยตรวจกันแค่ไหนเพื่อความอยู่รอดเมื่อให้มีการเลือกตั้งนะครับรวมกันระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยถ้าโกรธกันก็เมืองเรื่องการเมืองไม่ต้องกลัวครับนะครับชักเข้าชักออกได้นะครับเพื่อความอยู่รอดแต่นี่ผมคิดว่าคงไม่ใช่ง่ายนักนะฮะแล้วก็ให้ทางด้านบางท่านซึ่งดูแล้วจะกลับมาเป็นนายกคงลำบากเพราะผมคิดว่าเป็นฉากทัศน์ที่1กับ2บวกกับฉากทัศน์ที่3คือยุบสภาครับอันนี้ผมคิดว่าเป็น3ฉากทัศน์ที่เป็นไปได้ครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับมีเงื่อนไขหนึ่งของพรรคประชาชนที่มีคนจับตามองนั่นก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญเขาไม่ได้บอกว่าแก้มาตราไหนแต่คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าจะไปแก้มาตรา112หรือเปล่าอาจารย์มองยังไงครับ
นี่แหละครับที่เป็นประเด็นเพราะว่าที่คนสงสัยอยู่เนี่ยเป็นข้อแรกนะฮะที่ทำให้พูดง่ายประชาชนหรือว่าพรรคเนี่ยจะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยฮะ
ครับ
ก็คงจะยากแต่ขณะเดียวกันก็หมายความว่า นะฮะว่า เขาอาจจะอยู่ข้างหลังแต่ข้างหลังคนก็ต้องประเด็นนะครับเราจะเห็นว่าแม้กระทั่งมีการรวมกัน การเมืองนอกสภาก็มีความรู้สึกไม่เห็นด้วยนะครับเพราะมันจะมีการแก้ไขนี่เป็นความรู้สึกนะฮะว่าอาจจะต้องการแก้ไขตรงนี้เพราะแต่ว่าการเมืองนอกสภาเนี่ยนะฮะผมก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่ามีผลกระทบหรือเปล่าเราเห็นว่าการเมืองนอกสภาในตัวมันเองขณะนี้นะครับมันไม่มีผลกระทบแต่ว่าไปมีผลกระทบอย่างในกรณีแพทองธารก็คือยื่นทางด้านของศาลรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นการเมืองนอกสภาตรงนี้ก็คือว่าถ้าเขาตกลงกันได้นะครับการเมืองนอกสภาอาจจะไม่พอใจแต่ก็ยังดำเนินการไปอยู่แต่นั่นหมายความว่าจะเป็นยังไงก็ตามฉากทัศน์ที่หนึ่งฉากทัศน์ที่สองอายุทางด้านของรัฐบาลมันสั้นนะฮะ4 เดือนนะครับแล้วก็จะมีการเลือกตั้งอันนี้ก็เป็นฉากทัศน์ที่ พูดง่ายเหมือนกับรัฐบาลที่จะมาใหม่ ก็คงจะรัฐบาลเหมือนกับรักษาการนะฮะเพราะว่ามีการทำข้อตกลงยกเว้นว่าจะเบี้ยวข้อตกลงอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งครับ
ครับ ฮะ
ครับ
ครับอาจารย์ครับหลังจากเปลี่ยนนายกแล้วนะครับความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาอาจารย์มองยังไงครับดีขึ้นแย่ลงหรือเท่าเดิมฮะ
ผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดนะฮะสถานการณ์กัมพูชานะมันมีสองเรื่อง เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองและความมั่นคง
ครับ
ในส่วนที่ผมคิดว่าสถานการณ์เนี่ยจะไม่เหมือนเดิมแล้วสมัยก่อนเนี่ยพอมีปัญหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอีกสักพักใจก็ดีกันแล้วก็การค้าการลงทุนก็กลับมาใหม่แต่คราวนี้ผมคิดว่าสถานการณ์มันบ่งชัดว่าเรื่องของความขัดแย้งทางด้าน ทางด้านความมั่นคงเนี่ยมันค่อนข้างจะเรียกว่ารุนแรงแล้วก็ดูท่าทางจะยืดเยื้อเพราะว่าเป็นเรื่องของการตีความของไอ้ตัวแผนที่ยังไงก็ตามไม่มีวันที่จะสมานฉันท์กันได้เพียงแต่ว่าในครั้งนี้มันแสดงออกถึงทางด้านกัมพูชาเองก็แสดงถึงความรุนแรงประกอบกับมีปัญหาเรื่องของโซเชียลมีเดียซึ่งทำให้ความรุนแรงสูงขึ้นเพราะต่างคนต่างเน้นเรื่องชาตินิยมแต่วันที่3ทางด้านกัมพูชาก็มีการเตรียมการเหมือนกับตีห่างจากไทยเพราะรู้ว่าความมั่นคงเนี่ยต้องใช้เวลาเช่นอะไรครับเรื่องของการค้าการลงทุนก็เริ่มที่จะตีจากไทยเพราะในกรณีผมคิดว่าแม้รัฐบาลจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับสถานการณ์มันอาจจะดีขึ้นได้บ้างอันนี้ไม่ปฏิเสธแต่ว่าในแง่ของความสัมพันธ์ในด้านความมั่นคงเนี่ยยังจะเป็นเรื่องของปืนเพียวเพียงแต่ว่าเรื่องของ tension เรื่องของ ความอะไรครับความขัดแย้ง
ครับ
มาอย่างที่ตอนนี้แม้ว่าจะมีเรื่องปืนเพียวแต่ก็ถูกบังคับด้วยเงื่อนไขนะฮะที่จากมหาอำนาจไม่กล้าที่จะยกว่าขัดขึ้นมาก็เลยทำให้สถานการณ์ยังไม่ได้ไปกระทบกระทั่งกันอย่างจริงจังแต่ก็ยังกระทบกระทั่งเรื่องของอะไรครับทุ่นระเบิดอะไรอยู่ตลอดเวลาเพราะพูดง่ายๆสถานการณ์คงจะไม่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่า มีโอกาสที่จะเรียกว่าคลี่คลายลงไปบ้างเราก็ทางด้านการค้าการลงทุนอาจจะคลี่คลายลงไปบ้างแต่สถานการณ์จะไม่เหมือนเดิมครับ
อืมครับต้องรอให้ฝุ่นหายตลบกันก่อนไหมครับเรื่องทางการเมืองทุกอย่างถึงชัดเจนขึ้นฮะ
ครับ
ถ้าคุณตลบปั๊บเนี่ยนะฮะสถานการณ์จะกลับมาสู่แบบเก่าเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่ง่ายนักเพียงแต่ว่าจะดีขึ้นเท่านั้นเองครับเพราะว่าดูแล้วหนึ่งเรื่องของสถานการณ์ตอนนี้มันแสดงออกถึงท่าทีในลักษณะที่มีความเขาเรียกว่ามีการตึงตัวในลักษณะเป็นเชิงโครงสร้างและอย่าลืมว่าของเขาก็เริ่มใช้โดรนนะครับแล้วก็มีการใช้โล่มนุษย์สิ่งต่างๆเหล่านี้มันแสดงออกถึงโครงสร้างการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความขัดแย้งในระดับหนึ่งครับ
ครับ
ครับแล้วทิศทางในการเลือกตั้งล่ะครับอาจารย์มองว่ายังไงครับหากถ้าสมมติว่าพรรคประชาชนเลือกพรรคใดพรรคหนึ่งครับในการสนับสนุนโหวตครั้งนี้
ข้อแรกผมไม่คิดว่าจะมีพรรคใดพรรคหนึ่งมีเสียงข้างมาก เพราะฉะนั้นก็คงจะเป็นลักษณะรัฐบาลผสม แล้วก็อันที่สองผมก็คิดว่า ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับอาจจะเปลี่ยนหน้าตานะครับหน้าตาแต่มันเหมือนถ้าอธิบายเป็นเข้าใจง่ายเหมือนกับในหนังซีรีส์ตอนนี้เลือกซีรีส์หนึ่งกำลังจะ
ครับ
ซีรีส์หนึ่งกำลังจบแล้วเป็นซีรีส์สองจะตามเข้ามาเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นผมไม่คิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงพรรคต่างๆก็คือยังเหมือนเดิมแล้วก็นักการเมืองนะครับส่วนใหญ่ก็เหมือนเดิมนะครับอยู่ที่ตรงนี้เพราะผมไม่ได้คิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นครับแล้วก็จะไม่มีพรรคไหนที่จะมีเสียงข้างมากกลับเข้ามาแล้วก็พรรคเดิมๆเนี่ยคงจะมีการจัดตั้งรัฐบาลผสมเช่นเดียวกันครับ
ครับ
อืม
อาจารย์ครับภาคเศรษฐกิจมองกันยังไงครับ
เศรษฐกิจตอนนี้รัฐบาลที่มานะครับเจอปัญหานี่หลายเด้งครับเด้งแรกเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าสองเรื่อง เรื่องหนึ่งก็คือจะดำเนินมาตรการนะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการปรับตัวให้เข้ากับทางด้านนโยบายของทรัมป์แม้ว่าทรัมป์ตอนนี้จะมีข่าวว่าถูกศาลอุทธรณ์แต่นะยังไงก็คงดำเนินการต่อนะครับเขามีโอกาสที่ชนะผ่านศาลสูงเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องมีการเตรียมการเพราะว่าครึ่งปีหลังเนี่ยจะเป็นครึ่งปีที่ทุกประเทศถูกกระทบทั้งหมดเราจะเห็นจีนนะเห็นชัดว่าเริ่มถูกกระทบที่ขึ้นมาอันนี้คือแรก สองกระทบเรื่องของทางด้านของกับทางด้านกัมพูชาด้านเรื่องของอะไรครับเศรษฐกิจ กับสังคมแต่ตัวนี้จริงๆตัวเลขมันน้อยเพราะว่าการค้าชายแดนเนี่ยจะมีสัดส่วนประมาณสัก 10% ของ 10% ของการค้าชายแดนทั้งหมดการค้าชายแดนทั้งหมดเนี่ยมันประมาณ 1.2 ล้านล้านไอ้นี่ 10% ก็คือแสนกว่านี่หมายถึงทั้งหมดนะแต่นี่จริงๆไปไม่ถึงแล้วมันถูกกระทบเป็นหมื่นล้านซึ่งไม่มากหรอกครับเพราะว่าการค้าของเราเนี่ยนะฮะ 60% ของ GDP เนี่ยนะฮะมันเท่ากับประมาณเท่าไหร่ครับ12 ล้านล้านเพราะฉะนั้นประมาณไม่กี่หมื่นล้านเนี่ยน้อยแต่มันไปกระทบในเรื่องที่เกี่ยวข้องสังคมเพราะกระจุกตัวอยู่ที่7จังหวัดแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันไปผสมผสานกับผลกระทบจากเรื่องของภาษีค้า
ครับ
ข้อ3รัฐบาลเจอปัญหาว่าจะแก้ปัญหาเรื่องของการตกงานเรื่องของหนี้ครัวเรือนของ SME ยังไงอันนี้เป็นส่วนกับอันที่4 เรื่องของการตกงานจะขยายตัวมากขึ้นจากเรื่องของทิศทางการเปลี่ยนแปลงของเรื่องของน้ำเรื่องของอะไรครับเรื่องของ เทคโนโลยี AI ต่างๆเหล่านี้กับอันที่5รัฐบาลกำลังเจอปัญหาผมเรียกว่าเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเกิดเขาเรียกว่าอะไรครับหน้าผาทางด้านความมั่นคง
ครับ
fiscal cliff เพราะว่าต้องบริหารดีๆเพราะว่าหนี้สาธารณะมันบานปลายจนถึง 64.4 การขาดดุลงบประมาณสูงถึง 4.5 4.4 4.5 และที่สำคัญงบประมาณที่เป็นงบประมาณเรื่องของงบประมาณ ประจำเนี่ยปาก็ 70% งบลงทุนเหลืออยู่ 22 น้อยมากเพราะฉะนั้นอันนี้รัฐบาลจะต้องบริหารในลักษณะที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลอย่างยิ่งยวดเลยมิฉะนั้นจะบานปลายเป็นปัญหาเรื่องของปัญหาทางกรอบวินัยการเงินการคลังเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนกับสุดท้ายรัฐบาลเจอปัญหาที่ต่อเนื่องมาหลายสิบปีแล้วจะพัฒนาขีดความสามารถในประเทศไทยได้อย่างไรเพราะฉะนั้นตัวไม่ได้เศรษฐกิจก็จะอยู่ที่ตรงนี้ 2% ยังเก่ง 3% ซึ่งเป็นเศรษฐกิจที่ต่ำที่สุดในอาเซียนยกเว้นกรณีที่ชนะทางด้านบรูไนเท่านั้นเองครับ
ครับ
อย่างเช่นปี 2 ปีเนี่ยบริหารดีที่สุดได้
ครับ
2% น่าถือว่าต่ำที่สุดในอาเซียนแล้วครับ
อืม
ครับ
ครับต้องติดตามดูนะครับสถานการณ์การเมืองเศรษฐกิจนะครับหลังจากนี้แล้วก็วันนี้พรรคประชาชนก็จะมีการประชุมกันด้วยนะครับเพื่อที่จะเหมือนการเลือกข้างใช่ไหมอาจารย์ว่าจะไปซ้ายหรือจะไปขวาอาจารย์มองว่าตรงนี้ส่งผลกระทบ
ครับ
อะไรบ้างครับ
ผมก็คิดว่าตรงนี้นะมันมีผลกระทบเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าก่อนรอยต่อตรงนี้เกิดจากรอยต่อตรงนี้หรือจะตั้งได้ผมยังถือว่ารอยต่อเพราะ4 เดือนเพราะฉะนั้นรอยต่ออันนี้นะฮะจะทำให้การบริหารมีผลกระทบนิดหนึ่งคือด้านเกี่ยวข้องกับไซโคโลยีมากกว่าไซโคโลยีในแง่นี้ก็คือว่าคนชักจะ ไม่แน่ใจว่าสถานการณ์มันยังไม่นิ่งอันนี้อาจจะทำให้คนบางกลุ่มนะอาจจะชะลอการลงทุนได้บ้างแต่อันนี้ผมคิดว่าไม่มากคิดว่าไม่มากเพราะอะไรครับเราจะเห็นชัดๆว่าตลอด2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลก็อยู่นะงอนๆแต่คุณดูสิครับการ BOI เนี่ยเห็นชัดว่าการลงทุนของต่างประเทศสูงสุดในรอบหลายปีเลยครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดจากเหตุผลข้อดีก็คือว่าแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องเสถียรภาพการของรัฐบาลแต่เรื่องเสถียรภาพทางด้านนโยบายมันยังคงอยู่ไม่ว่าใครจะเปลี่ยนให้มาเป็นรัฐบาลคงอยู่ในแง่ไหนนโยบายเรื่อง EEC นโยบายเรื่องคลัสเตอร์นโยบายเรื่องที่จะสนับสนุนอย่างเช่นคุณอุ้งบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
นะยังอยู่เพียงแต่เปลี่ยนชื่อใหม่ก็คือนโยบายเรื่องของอะไรครับเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของท่องเที่ยวเรื่องของอาหารเรื่องของวัฒนธรรมพวกนี้ยังอยู่หมดอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดีว่าภายใต้ความไม่แน่นอนเนี่ยไอ้มาตรการต่างๆหรือทางด้านเอกชนต่างๆก็คงจะไม่ได้ทิ้งที่ตรงนี้เพราะพวกนี้ก็ยังมาลงทุนอยู่มันอาจจะกระทบบ้างในส่วนของบางคนที่อาจจะมีความรู้สึกเฮ้ยรอดูให้ชัดๆขึ้นมาแต่ส่วนนี้อาจารย์คิดว่าน้อยครับมันผลกระทบจริงๆในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ
ครับ
3-4 เดือนเนี่ยต่อเศรษฐกิจนะฮะจะมีไม่มากนักอาจจะมีบ้าง wait and see นะครับแต่ตัวที่หนักๆก็คือ 4-5 ข้อที่อาจจะพูดได้จะพูดถึงอันนั้นนะรัฐบาลเนี่ยฮะไม่ว่าจะ4 เดือนหรือต้องเผชิญอันนั้นเป็นปัญหาหนักหน่อยครับ
ครับแล้วอย่างถ้าสมมติเป็นกรณีว่าพรรคประชาชนยกโหวตให้ภูมิใจไทยครับแต่ว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไม่เคยเป็นแกนนำรัฐบาลเลย4 เดือนที่เหลือครับแล้วก็เงื่อนไขต่างๆที่ทางพรรคประชาชนได้เสนอไปอาจารย์มองยังไงครับมองว่าเป็นโอกาสหรือว่าวิกฤตของรัฐบาลเฉพาะกิจนี้ครับ
อันนี้อาจารย์ก็คิดว่าเป็น จะเรียกว่าโอกาสหรือวิกฤตนะฮะมันคงจะอยู่ที่ลักษณะว่าใน4 เดือนนี้เขาจะทำได้ขนาดไหนแต่ต้องยอมรับว่าใน4 เดือนเนี่ยมันข้อจำกัดมากเป็น4 เดือนที่เขาเผชิญกับเรื่องของการท้าทาย 3-4 เรื่องไม่ใช่ของง่ายนักเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าใน 3-4 เดือนถ้าสมมตินะฮะอันนี้เรากำลังตั้งข้อสมมติอยู่ว่าถ้าภูมิใจไทยมาบริหารในลักษณะที่นะครับในลักษณะที่พอรับได้นะครับมีการดำเนินมาตรการ บรรเทาความเดือดร้อนจากประเด็นของ ภาษีธรรมกับเรื่องของทางด้านของ กัมพูชาสองมีแนวนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่พอจะเห็นเป็นทางว่าอยู่ในลักษณะที่อยู่ในทิศทางที่ถูกต้องนะครับอันนี้ก็อีกอันหนึ่งก็คือใน 3-4 เดือนนี้เศรษฐกิจดูแล้วมันไม่ได้ย่ำแย่อย่างที่คาดเพราะมีเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับหนึ่งถ้าเป็นแบบนี้อาจจะเป็นบวกสำหรับเขาในเรื่องของการ เลือกตั้งแต่ว่าถ้ามิฉะนั้นก็ออกจาก ในลักษณะที่เป็นลบแต่ยังไงก็ตามในสถานการณ์อย่างนี้นะครับผมคิดว่าทางลบเนี่ยคงจะไม่มากเพราะยังไงก็ตามนะครับคุณก็มองอยู่ในลักษณะว่าทำอะไรไม่เคยได้อยู่แล้วแต่ในทางบวกอาจจะมีได้ถ้าสามารถทำอะไรบางอย่างที่เป็นสัญลักษณ์นะฮะในลักษณะที่ดีขึ้นมาบ้างแต่ยังไงก็ตามจะดีขึ้นขนาดไหนไม่เปลี่ยนเขาเรียกว่าฉากทัศน์ทางการเมืองครับยังไงก็ตามจะไม่มีรัฐบาลที่สามารถที่จะและครับนะ ยังไงก็คือต้องเป็นรูปเดิมก็คือจัดตั้งรัฐบาลผสมครับไม่ว่า 3-4 เดือนนี้ภูมิใจไทยจะทำอย่างไรก็ตามครับ
ครับ
ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์มากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ รองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองครับท่านก็ได้มาวิเคราะห์ครับสถานการณ์การเมืองและเศรษฐกิจหลังคุณแพทองธารชินวัตรพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับ